โอเค คลิปนี้ก็จะมาสอนการจัดเรียงอิเล็กตรอนแบบระดับชั้นพลังงานหลักกันนะครับ ก็คือการจัดเป็นชั้นๆนั่นแหละ ที่เราพูดกันไปในคลิปก่อนนะฮะ ว่ามันจัดยังไง อ่ะพี่ยกตัวอย่างธาตุนะครับ ธาตุเช่น อ่า ฟอสฟอรัส อ่า เอาง่ายๆก่อนดีกว่าเนาะ เช่น ไนโตรเจน สิบสี่ เจ็ด อ่ะ เลขไหนคือเลขอะตอมครับ เลขล่างเนาะ อ่ะ น้องบอกรีบเฉลยเพื่อ <laughs> โปรตอนคือ เจ็ด นะฮะ ไม่พี่กลัวน้องแย่งตอบไง อิเล็กตรอนเท่าไหร่ครับ ใครงงดูคลิปก่อนนะ ใครงงดูคลิปก่อน อิเล็กตรอนก็เจ็ดเท่ากันนะครับ เพราะว่าธาตุเป็นกลางนะครับ อืม ส่วนนิวตรอน อ่ะก็เจ็ดเช่นกัน เพราะ สิบสี่ลบเจ็ด ได้เจ็ดนะฮะ เจ็ดเท่ากันแต่วิธีคิดไม่เหมือนกันนะครับ ไม่ได้เอาเลขล่างมาตอบนะ <laughs> โอเค ทีนี้เวลาเราจัดเรียงอิเล็กตรอนนะครับ เราสนใจตัวไหนนะฮะ เราสนใจตัวตรงกลางนะครับ เราสนใจอิเล็กตรอน มันก็ชื่อบอกอยู่จัดเรียงอิเล็กตรอนนะครับ เราก็จะเอามันมาจัดเป็นชั้นๆ หลักการจัดนะครับ พี่จะบอกเทคนิคไปเลยนะครับ พี่อาจจะไม่ได้มาสอนหลักการว่าทำไมมันถึงต้องเป็นอย่างนี้นะฮะ อันนั้นอยากรู้เรียนเล่มแรกนะฮะ เล่มแรกเรื่องอะตอมตารางธาตุนะฮะ ก็จะสอนเรื่องนี้ไว้อย่างละเอียดเลย แต่ว่าอันนี้ หลักสูตรนี้เหมือนกับว่าทำมาเป็นหลักสูตรเร่งรัดนะครับ เป็นการปรับพื้นฐานสำหรับใครที่อยากเรียนเคมีม.ปลายแบบมีพื้นฐานเท่ากับคนอื่น หรือใครที่รู้สึกว่า เออจะต้องเรียนเล่มสองเล่มสามแล้วพี่ไม่มีเวลาเรียนเล่มแรกแล้วทำไงดี จะใช้ความรู้อะไรไปใช้ต่อเล่มสองเล่มสามบ้าง อันนี้เป็นเหมือนคอร์สคลิปสรุปนะครับ โอเค การจัดเรียงอิเล็กตรอนเจ็ดนะครับ ทำยังไง เอาเอาหลักการก่อน หลักการที่พี่จะให้คือจำเลขสี่ตัวนี้นะครับ คือสอง แปด สิบแปด สามสิบสองนะฮะจำให้ขึ้นใจนะ สอง แปด สิบแปด สามสิบสอง โอเคนะ สอง แปด สิบแปด สามสิบสอง จำทำไม เวลาจัดนะครับ เราจะเริ่มจากสองก่อนเสมอ เราจะเริ่มจากแถวแรกก็คือสองก่อนเสมอ ต่อไปเป็นแปด โอเคไหม แล้วถ้ามันเกินไปอีกทำไง กลายเป็น สิบแปด เกินอีกไปไหน ไปสามสิบสอง โอเคไหม ส่วนใหญ่เราจะจัดได้แล้วแหละ เราจะไม่ต้องพึ่งพาอะไรมากกว่านี้แล้ว ระดับเบสิกของเราเนาะ แต่ตัวสุดท้ายที่มันจะลงท้ายเนี่ย ต้องเป็นเลขหนึ่งถึงแปดเท่านั้น คือต้องอยู่ตรงนี้เท่านั้น ห้ามไปลงท้ายด้วยสิบเก้า ไม่ได้ ห้ามลงท้ายด้วยสิบสอง ไม่ได้ ลงท้ายด้วยเก้า ผิด เลขที่ลงท้ายเนี่ยต้องเป็นเลขหนึ่งถึงแปดเท่านั้น จำง่ายๆก็เหมือนตารางธาตุมีแปดหมู่นะฮะ <laughs> พูดง่ายๆเนาะ มีแปดหมู่ โอเค ทีนี้มันก็จะเรียงแบบนี้นะฮะหลักสำคัญคือถ้าเกิดว่ามันเกินไปล่ะพี่มันจัดแล้วมันต้องไปถึงสามสิบสองทำไงการถอยเนี่ยเราสามารถเราต้องถอยกลับมานะครับโดยเราต้องถอยกลับมาทีละขั้นเหมือนกันคือสามสิบสองไปสิบแปดไปแปดหรือถ้ามันต้องไปต่อก็ต้องไปสองเลยอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับมันต้องมีการถอยทีละขั้นถอยทีละขั้นถอยทีละขั้นและระหว่างขั้นที่ถอยนะฮะตัวสุดท้ายที่เราก่อนถอยเนี่ยเราสามารถย้ำซ้ำได้นะฮะเช่นพี่ไปสอง แปด สิบแปดพี่สามารถย้ำสิบแปดอีกรอบหนึ่งก่อนได้แล้วค่อยกลับมาแปด สองได้อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะแต่พี่ยังไม่สามารถสอง แปด แปด สิบแปดได้ไม่ได้ย้ำได้เฉพาะตอนก่อนกลับนะฮะย้ำได้เฉพาะตอนก่อนกลับโอเคพูดแล้วงงนะอะไรเนี่ยก่อนกลับก่อนไปสอง แปด สิบแปด สาม สองมาดูตัวอย่างกันเจ็ดจัดยังไงอย่างที่แล้วอย่างที่บอกไปเจ็ดจัดยังไงสองมาก่อนเลยตัวต่อไปเหลือเท่าไหร่ครับไปแล้วสองเหลือห้า ห้าใส่ตรงไหนห้าใส่ตรงนี้ไม่เกินแปดไงโอเคไหมจบแล้วเหรอจบแล้วอ่ามาดูธาตุตัวต่อไปเช่นไฮโดรเจน <laughs> ยกตัวอย่างมาทำไมวะเนี่ยไฮโดรเจนอิเล็กตรอนหนึ่งตัวนะจัดยังไงหนึ่ง <laughs> ผมไม่เกินสองไงอ่ะน้องบอกง่ายไปไม่ท้าทายขอโซเดียมโซเดียมอิเล็กตรอนมีสิบเอ็ดตัวน้องบอกจำได้ยังไงอ่ะพี่พี่สอนมานานแล้วนะ <laughs> โซเดียมอิเล็กตรอนมีสิบเอ็ดตัวจัดยังไงครับตัวแรกเปิดมาสองก่อนเลยตัวต่อมาเป็นแปดนะฮะเป็นเก้าไม่ได้เหรอพี่เก้าไม่ได้มันเกินเห็นไหมมันได้แค่แปด แปดแล้วเหลืออีกเท่าไหร่เหลืออีกหนึ่งใส่หนึ่งไปเลยไม่ผิดโอเคปะเพราะเพราะบอกแล้วว่าเลขที่จบต้องเป็นเลขอะไรหนึ่งถึงแปดผิดไหมไม่ผิดจบด้วยหนึ่งถึงแปดเนาะแล้วเพิ่มอีกอย่างนึงคือก่อนกลับย้ำได้เดี๋ยวเรามาดูย้ำยังไงเช่นพี่เอาแคลเซียมอิเล็กตรอนมียี่สิบตัวทำยังไงสองก่อนเลยคิดอะไรไม่ออกแปดต่อเหลืออีกเท่าไหร่สองกับแปดละอันนี้ได้สิบแล้วเนาะเหลืออีกสิบทำไงดีพี่ใส่สิบไหมนี่ไงไม่เกินสิบแปดแต่อย่าลืมว่าจบเนี่ยมันต้องจบด้วยหนึ่งถึงแปดมันจบด้วยสิบไม่ได้อ้าวงั้นทำไงอ่ะไปแถวนี้ไม่ได้งั้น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 กลับมาสองเลยไหมพี่สองมันก็รวมกันได้สิบสองทำไงอ่ะย้ำแปดก่อนก่อนกลับย้ำได้ย้ำอะไรอ่ะย้ำตัวก่อนหน้าย้ำแปดรวมกันได้แล้วเท่าไหร่ละตอนนี้เราหยุดกับที่แปดเนาะสิบแปดละทำไงอ่ะขาดอีกสองก็สองไงกลับมาที่สองจบด้วยเลขหนึ่งถึงแปดไหมถูกต้อง โอเคไหม ได้นะ ต่อไป พี่ให้ดูอะไรดีนะ อ่า เอาเลข เอาอะไรดีนะ อืม อ่ะ พี่เอา เทลูเรียม ยากไปไหมวะ ไม่ยากหรอก อ่ะ เทลูเรียม ห้าสิบสอง อ่ะ ที อี เทลูเรียม ห้าสิบสอง อิเล็กตรอนก็มี ห้าสิบสอง ตัวเนาะ เพราะเมื่อกี้พี่พูดเลขอะตอม มันเป็นกลาง ก็เลยมีอิเล็กตรอนเท่ากัน ใครงง ดูคลิปก่อนนะฮะ <laughs> หรือหยุดคลิปแล้วคิดตามนะฮะ โอเค โอเค มันจัดเรียงยังไง เลขเยอะไม่ต้องตกใจ ค่อยๆคิดนะ สอง แปด สิบแปด ไปเร็วๆเลย เพราะว่าอะไร เพราะพี่รู้แม่งเกินอยู่แล้ว สอง กับ แปด รวมกันได้ สิบ รวมกับ สิบแปด เป็น ยี่สิบแปด นะคะ คณิตศาสตร์ชั้นสูง ยี่สิบแปด แล้ว ขาดอีกเท่าไหร่ ห้าสิบสอง ลบ ยี่สิบแปด เหลือ คณิตศาสตร์แฟนตาซีนะฮะ เหลือ ยี่สิบสอง เอ้ย ยี่สิบสี่ <laughs> เริ่มละ อ่ะ น้องดูเวลานะ ตอนนี้ตีสองสามสิบสามเนาะ <laughs> อ่ะ เหลือ ยี่สิบสี่ ทำไงอ่ะ ยี่สิบสี่ ใส่ ยี่สิบสี่ เลยได้ไหม ไม่ได้เนาะ คือถ้าใส่ ยี่สิบสี่ แปลว่าพี่กำลังยอมรับว่าพี่เข้าสู่ชั้นนี้แล้วเนาะ แต่พี่ไม่สามารถจบด้วยเลข ยี่สิบสี่ ได้เนาะ เอาแล้วทำไงอ่ะ ก็ลงเลยดิ ลงยังไงอ่ะ ลงไป แปด ได้ไหมอ่ะ ลงไป แปด แล้วก็ สอง มันรวมกันได้ สิบ เอง มันจะแทน ยี่สิบสี่ นี้ได้ยังไง ไม่ได้ งั้นพี่ย้ำ สิบแปด ก่อน พี่ย้ำ สิบแปด ก่อน ตอนนี้เติมมาอีก สิบแปด ละ ลบไป สิบแปด เนาะ ตอนนี้เหลือ หก แล้วที่ต้องเติม หก ทำไงอ่ะ เติม หก ได้เลย หก คือตัวแทนของชั้นไหน หก คือตัวแทนของชั้นนี้ไง เราต้องจบด้วยเลข หนึ่งถึงแปด ผิดไหม ไม่ผิด หก อยู่ หนึ่งถึงแปด นี่ไง สอง แปด สิบแปด สิบแปด หก เป๊ะปะ เป๊ะ เลิศนะ เอาอีกสักหน่อย อีกสักตัวอย่างหนึ่ง เช่น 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 แบเรียม ไม่เอา เอาเรเดียมไปเลย เรเดียม แปดสิบแปด ใช่ไหม ใช่ เรเดียม แปดสิบแปด เรเดียม แปดสิบแปด เลข แปดสิบแปด มาแล้ว แปดสิบแปด ทำยังไง สอง แปด สิบแปด สาม สอง อ่ะ ขี้เกียจคิดละ เฮ้ย มันขนาดนั้นเลยเหรอ พี่จำได้ว่าอีเนี่ยรวมกันได้ หกสิบ เฮ้ย จำบ้างได้เลยนะครับ อันนี้รวมกันได้หกสิบนะ <laughs> ใครอยากจำอีสองอีสามตัวแรกไม่ต้องจำก็ได้เนาะมันรวมกันได้ยี่สิบแปดเนาะคณิตศาสตร์บวกเร็วเนาะแต่อีนี่เผื่อคนขี้เกียจบวกเนาะไอ้นี่รวมกันสี่ตัวแรกนะฮะได้หกสิบขาดอีกยี่สิบแปดทำยังไงอ่ะเอิ่มพี่ย้ำเออพี่ไม่ต้องย้ำสามสองเนาะเพราะย้ำสามสองไม่ได้เนาะน้องย้ำสามสองไม่ได้เนาะเพราะมันมียี่สิบแปดเนาะพี่ทำไงพี่ก็ลงมาสิบแปดเลยลงมาสิบแปดเหลือสิบพี่จบด้วยสิบได้ปะอ่ะให้เวลาตอบเนาะ <laughs> น้องชอบบอกพี่ไม่ให้เวลาหนูตอบเลยไม่ได้เนาะจบด้วยสิบไม่ได้เพราะต้องจบด้วยหนึ่งถึงแปดเพราะงั้นต้องเป็นแปดก็ขาดอีกสองทำไงก็ใส่สองไปซะจบด้วยหนึ่งถึงแปดจบเลยเห็นไหมนี่คือหลักการจริงๆแล้วเราจำอะไรบ้างเราจำแค่นี้เองห้ามกระโดดข้ามขั้นนะสองไปสิบแปดไม่ได้นะต้องไปสอง แปด สิบแปด สาม สองแล้วต้องวนกลับมาจบให้เลขหนึ่งถึงแปดนะแล้วก่อนกลับอย่าลืมว่าย้ำได้อืมเผื่อมันไม่เผื่อมันไม่พอเนาะอืมนี่ไงแค่นี้เราก็สามารถจัดเป็นแล้วเฮ้ยสุดยอดจัดเรเดียมเป็น